พบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับผมกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งครับผม หูเกือบแตก โอ้โห มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะ เออว้าว เออเฮ้อนี่คือหลังมังกรเหรอ อืม ไม่ใช่ดิยังไม่ถึงหลังด้วยนะนี่น่าจะอยู่ที่ปลายหางครับ โอ้โห ตัวเบอเริ่มเลยครับ อืม ครับไม่อยากเชื่อแล้วว่าพอได้เจอเจ้าตัวนี้ใกล้ๆอย่างนี้นะมันคือมันเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นนะ อืม อืม ก็ไม่อยากเชื่อว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตที่ตัวโตขนาดนี้ครับ ประมาณว่าเจ้าเปียกเดี๋ยวนายก็ตัวโตขนาดนี้ได้ประมาณนั้นวะ อืม อืม ขนาดเอ็นเนี่ยอ๋อ น่าจะใช่นะเมื่อกี้เมลฟี่น่าจะเป็นน่าบอกว่าเออไม่ต้องห่วงนะเจ้าเปียกเดี๋ยวนายก็โตขนาดนี้ได้ครับแต่อีจิโกะบอกว่าเออ โตใหญ่ขนาดนี้ยังไม่ดีหรอกไม่สะดวกเลยอ่ะ อืม อืม you guys should see เป็น good time ครับผมคือไม่เครียดเลยครับผมแต่ละคนไม่มีเครียดไม่มีความเครียดกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะ อืม อือฮึเอออ่ะฮะอ่ะฮะ yeah for be more difficult but อ่ะฮะ something about put me at ease ก็คือพอมาอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่รู้อะนะทั้งที่ เจอศัตรูที่เข้มแข็งขนาดนี้ครับแต่ว่าไอ้หมอนี่กลับรู้สึกว่าปลอดภัยครับเหรอ อืม อือฮึ Lesson for the man eating นะฮะ much down and near clean water ประมาณว่า ประมาณว่าเอออย่า อย่า อย่าหลงระเริงเหรอ We have ever little in common อ่ะฮะ which is why there is really any unity to be found อ่ะฮะ Did you hail from a similar background อ่าฮะ อ่าฮะ There's nothing but a humble ครับ อือฮึ Can't tell you how much I hate อืม อ่าฮะ อ่าฮะ even in ครับผม คือทุกคนก็ยังโจ๊กกันได้เนาะในสถานการณ์อย่างนี้ครับอืม อือฮึ น้องก็นะไม่น้องก็เครียดกับงานเสมอครับบอกไม่ว่ายังไงก็เถอะมันคือหน้าที่ของน้องที่ต้องปกป้องทุกคนเนาะ อืม อะไรจะไปคนเดียวหรือไง ก็คือ น้องอาหารของเราก็บอกว่าเออขอบใจมากนะที่นำทางมาถึงตรงนี้ครับพูดเหมือนว่าจะไปคนเดียวครับ เอลโดบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ Having this many people on the battlefield at once would be unwise อ้าวเลิกจริงอ่ะ ก็คือมาอยู่ในสถานการณ์รบณจุดๆนี้ครับ อย่างเงี้ยนะ คือเกาะกลุ่มกันไว้อะเยอะขนาดนี้ไม่ดีหรอก อือหือ อ่าฮะ In my spear and ครับ น้องคือสรุปก็คือน้องจะลุยเดียวครับ อือหืออ่าฮะ อือฮึแล้วก็มาพูดเหมือนกับว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย อยู่คนเดียวจะแข็งแกร่งกว่าอยู่เป็นกลุ่มครับ กำลังจะบอกว่าพวกเราเป็นตัวถ่วงครับ อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ In term of revision, of course I am perfectly capable of it นั่นไง ชัดเลยครับ เอ้ยน้องบอกว่าน้องจัดการไอ้ตัวนี้ได้คน เออไอ้ตัวนี้ได้ด้วยตัวคนเดียวครับ อืม อืม อืมฮึ ก็สรุปก็คือไม่พอใจนะ บอกเฮ้ย นี่แกยังไม่รู้จักศัตรูเลยนะเพิ่งมาแท้ๆอ่ะเออ อือหือ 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 You see only your mission, your duty, and will do whatever it takes to fulfill them ฮะ Your ghostly gas and just like ฮะ gut is just like ก็คือเนี่ยนะครับ น้องมาที่เนี่ยไม่ได้สนใจอะไรมากมายสักเท่าไหร่ สนใจแค่ว่าหน้าที่สนใจเป้าหมายของตัวเองอ่ะเออเออเออ อือฮึ อืม อือฮึ Now shall we begin people อ่าฮะ on me อ่าโอเค อ่าฮะ If you think you are going to let you go just like that, you're wrong อ่าฮะ See, I came here to slay a dragon and อ่าฮะ and made a promise อ่าฮะ That's why I'm going to be the one who finish โอเค ก็คือนั่นแหละครับผมน้องโบบอกว่าไม่ปล่อยให้น้องอาหารของเราไปคนเดียวแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งครับ น้องได้สัญญาไว้แล้วว่าน้องจะเจียดไอ้กิ้งกือตัวนี้ด้วยตัวเองนะ อืม อ่า Don't but why exactly do you wish to slay that dragon? What do you mean? Huh? To become a legend, do you want spear only for yourself? Is that what it's meant to be a dragon summoner? Will doing so enable you to walk with your head high held high ประมาณว่า เป้าหมายของน้องคือเป็นตำนานใช่ไหมแล้วการ ที่น้องเขียนไอ้กิ้งกือตัวนี้ได้เนี่ยจะทำให้น้องรู้สึกภาคภูมิใจเหรอ อ่าฮะ of the world are a rare and proud breed อ่าฮะ It is our duty to feel and protect the realm. That is our purpose. อ่าฮะ And anyone who said otherwise is not one of us. นี่ไง โอ้โห สุดๆเลย ก็คือ เหมือนกับว่าเป้าหมายของทั้งสองคนมันคนละอันกันแล้วครับ แล้วเหมือนสิ่งที่น้องพูดมาคือ น้องโบอ่ะไม่ใช่ ผู้อัญเชิญมังกรที่แท้จริงเว้ยน้องน้องบอกว่าผู้อัญเชิญมังกรที่แท้จริงอ่ะผู้ทำพันธสัญญากับมังกรที่แท้จริงอ่ะคือคนที่จะต้องปกเป็นผู้ปกป้องแล้วก็ เดี๋ยวนะจำไม่ได้ลืม <laughs> เป็นผู้ปกป้อง เดี๋ยวก่อนนะเออฮะ อ่าฮะก็คือสู้ต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายและปกป้องดินแดนแห่งนี้ครับนั่นคือเป้าหมายของเราครับประมาณนั้นประมาณนั้นอ่าถ้าเกิดคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราอะไรทำนองนี้ไม่ทำแบบเดียวกับเราก็ไม่ใช่ ผู้ ทำพันธสัญญากับมังกรไม่ใช่ผู้อัญเชิญมังกรนะฮะอืม อืม อือหือ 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 and now in อือหือ I live for myself อือหือ I'm chasing this dream so I can be proud of me and what's wrong with that? ก็ครับผม นี่มันก็พูดยังไงดีอ่ะ เหมือนกับคนสมัยเก่ากับคนสมัยใหม่มาคุยกันอ่ะ ก็คือคนสมัยใหม่ก็โตขึ้นมาใช่ไหมก็เฝ้ามอง คนสมัยเก่าแล้วก็เอาคนสมัยเก่ามาเป็นไอ้นี่ มาเป็น มาตรฐานมาเป็นไอดอลอ่ะประเหมือนประ คือคำว่าไอดอลเนี่ยมันไม่ใช่ไอ้นี่นะมันคือไอ้นี่ มันจะแปลเป็นว่าเป็น ตัวต้นแบบ เป็นแบบอย่างก็ได้อ่ะอันนั้นคือคำว่าไอดอลได้เหมือนกันนะอืม ศพก็คือนั่นแหละคนรุ่นเก่าโตขึ้นมาก็มองคนรุ่นเอ้ยไม่ใช่คนรุ่นใหม่แล้วเติบโตขึ้นมาก็คือมองคนรุ่นเก่าเป็นแบบอย่างแต่พอโตขึ้นมาแล้วเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นก็ มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวของตัวเองอ่ะ ไม่ได้จำเป็นไม่ได้อยากจะทำตาม กฎระเบียบของคนสมัยก่อนมากนักอ่ะเออนี่คืออย่างนี้เลยนะสถานการณ์นี้เลย อืม คนสมัยก่อนก็บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้อง แกเป็นอย่างนี้ก็ต้องทำนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเท่านั้นแล้วคนสมัยใหม่บอกเพ้อเจ้อ จะทำอย่างนี้อ่ะทำไมอ่ะเอออืม ทำนองนั้นแหละอืม อือหือ They are not the world of the dragon summoner. Are you truly fine living that way? You will and selfish are in your life. Live only for yourself and not the world around you. ครับ เอ้า ไม่ใช่แล้วแหละ เออ ผมเมื่อกี้ผมแปลสิ่งที่น้องเขาใช้คำพูดออกมาน่ะแล้วผมแปลไปอีกแบบหนึ่งเว้ย แล้วผมคิดว่าพอจาก reading between the line แล้วใช่ไหมคิดว่าไม่น่าใช่สิ่งที่ผมคิดไว้แล้วผมพูดอะไรเนี่ย <laughs> แปลไปเลยดีกว่าโอ้โหเพอเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยผม ก็คือนั่นแหละนะแนวทางความคิด ของน้องในสายตาของน้องอาหารของเรานี่นะคือมันแปลกประหลาดอ่ะ ส่วน ก็คือพูดในทำนองที่แบบว่าเหมือนดูถูกนิดนึงอ่ะเออ เหมือนกับว่าเฮ้ยแนวทางของเธอมันผิดนะอะไรประมาณเนี้ยเออ น้องโบบอกเฮ้ยนี่มาดูถูกกันได้ไงวะฮะเฮ้ย อือฮึ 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 อืม ก็เข้าใจคือน้องบอกว่าอ่ะ ฉันน่ะ ขอบใจที่เธอช่วยชีวิตฉันแล้วก็ในแล้วก็เป็น แล้วก็เคารพและรักในฐานะของ ผู้อัญเชิญมังกร อ่า แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าทางของเธอแล้วการเป็นผู้เอ้ยการเป็น ผู้อัญเชิญมังกรในทางนี้มันจะเป็นทางที่ถูกต้องเสมอไปเออ อือฮึ ก็คือไม่มีใครสามารถแบบว่า เป็นเหมือนเธอได้อ่ะ การที่สรุปก็คือจริงๆแล้วมันก็ใช่นะ ก็คือถ้าเกิดอยากจะเป็นเหมือน คนนี้เลยก็แสดงว่าจะไม่มีทางก้าวข้ามคนคนนี้ไปได้นะ ก็เหมือนอาจารย์ศิษย์กับอาจารย์อ่ะถ้าเกิดศิษย์อ่ะเรียนอยู่กับอาจารย์เพียงคนเดียวอ่ะ ก็ยากมากนะที่ศิษย์จะก้าวข้ามอาจารย์ได้ ส่วนมากแล้วศิษย์จะติด อยู่ในกรอบของอาจารย์ซะมากกว่าเออแต่ถ้าเกิดศิษย์มีอาจารย์หลายคนเรียน 70%จากอาจารย์คนนี้อีก70จากอาจารย์คนอื่นมาผสมปนเปกันก็อาจจะก้าวข้ามอาจารย์คนปัจจุบันได้ก็ใช่ไหมหรือไม่ก็ก้าวข้ามอาจารย์ทั้งสองคนไปอะนะเออก็ทำนองนี้นี่เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะเออ ถ้า พูดไงดีมันคือ นี่คือที่ผมเห็นในสถานการณ์ตอนนี้เลยนะ อือฮึ อือฮึ Even so I will not withdraw อ่าฮะ I will can อ่า อ่าฮะ ก็คือสรุปทั้งสองคนก็ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเลยครับ ก็คือทั้งสองคนก็หัวแข็งทั้งสองคนนั่นแหละ ทั้งสองคนก็จะเจียนไอ้กิ้งกือตัวนี้ให้ได้นะแล้วต่างฝ่ายก็ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะ And if we cannot reach an understanding, then we must do a custom and then do จริงดิ ศัตรูยังไม่ตายเลย คือมีศัตรูอยู่ตรงหน้าเว้ย แต่ว่าพวกความเห็นไม่ตรงกันเว้ยจะเจียนกันซะก่อน แล้วเหมือนกับว่าเพื่อที่จะเอาสิทธิ์อะไปฆ่าไอ้กิ้งกือตัวนี้ ทั้งที่ไอ้กิ้งกือตัวนี้สู้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเว้ย หืม เป็นอะไรที่แบบ ผมเห็นแล้วแบบ เออ ใช่เหรอเนี่ย I will be fine. I'm not the same person as was before. อืมฮึ เออ เอาดิ อืม อ่ะเขียนกันเลยเอา อืม อ่าฮะ อืม ก็ผู้ไกล่เกลี่ยครับ Exactly you fool ครับผม เอลโดโรโดบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งกัดกัน เรามาที่นี่เพื่อจัดการไอ้กือตัวนี้นะเว้ยจะมา เออนั่นแหละ แล้วก็มีคนบอกถูกต้องแล้ว ไอ้พวกโง่ เสียงนี่มัน เหงา โอ้ผมเหมียวทันว่ะ <laughs> อ้าว it's against อืม โอเค อืม If you cannot sense his dark energy, then you should know without a doubt that this is not an battle you can fight alone. นี่ครับ มีต้องโดนกิ้งกือมาเตือนสติครับ กิ้งกือบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแข็งแกร่งมากนะโว้ย แกสู้กับมัน ด้วยตัวคนเดียวไม่ได้หรอก เออ นี่คือพูดถึงทั้งสองคนเลยนะ And many people here, so I will keep this short, but I cannot turn a blind eye. โอเค อือฮึ You are still far inexperienced to be telling another what to do. นี่น่าจะพูดกับน้องอาหารนะเนี่ย อือฮึ อ๋อกิ้งกือตัวนี้เออใช่เนาะกิ้งกือตัวนี้เป็นกิ้งกือของน้องอาหารของเราเนาะเออ นี่ก็เป็น Heavenly Dragon เหรอ เป็น Earth type ใช่ไหม If you wish to have any hope of defeating the one dragon you must ally yourself with ครับผม ก็คือบอกน้องอาหารไปครับ ถ้าเกิดอยากจะเจียนไอ้กิ้งกือตัวนี้แล้วก็ต้องร่วมมือกัน ก็เจ๊แล้วก็ไป อย่างนี้เลยครับ อือครับผมเป็นฉากที่ไม่ค่อยได้เห็นนะเออ สุดยอดว่ะอืม อืม อืม well I think that but are you a dragon right ฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ เพิ่งมารู้ตัวเลย โอ้ยเพิ่งมารู้ตัวว่าไม่ใช่เวลามากัดกันเองเว้ยเออขอบใจมากเลยเฮ้ย อืม อือหืออือหือ อ่า เออนั่นแหละ เออทั้งสองคนนี้ก็นะถึงแม้จะรู้ว่าไม่ใช่เวลามากัดกันแต่ก็ไม่ทิ้งลายไว้บอกฉันจะเป็นคนเกลียดมันเอง อีกคนนึงบอก คอยดูไปเถอะประมาณนั้นแหละ อือหือ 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 just hope it doesn't mean bad thing ครับเออ อืมไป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  โหนี่คือหางกิ้งกือเลย แล้วก็ปีนขึ้นไปโอ้โห อื้อหือ โอ้แม่เจ้า โอ้โห นี่คือตีมัน จะถือว่าสะกิดได้ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วมี monster อยู่บนตัวด้วย เป็นกิ้งกือที่อุดมสมบูรณ์มากเลยแสดงว่าไอ้กิ้งกือที่ติดที่อยู่บนตัวนี่คือเห็บ หมัดใช่ไหม โอ้โห อืม โอ้โห อืม ครับ มีทั้งเห็บมีทั้งหมัดเยอะแยะเลยนะ ไลอะไรพวกนี้โอ้ อืม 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 โอ้โห มีทางตันไหมเนี่ย มันจะมีทางตันไหมเนี่ย อืม อ๋อ ขึ้นมาได้สองทางนะอืม อืมครับขึ้นมาได้สองทางนะอืม ไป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  อ้าว อืมเหนื่อยครับผม จะไปไกลขนาดไหนวะเนี่ยอืม อืม That large even then นะฮะ a mountain นะฮะ Level stand to reason that นะฮะ hardship is far over ครับ ยังอีกไกลอ่ะ อืม อืม พอเห็นสถานการณ์นี้ก็คิดถึงคำพูดหนึ่งของนักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งได้ครับ The air great up here อะไรวะ ประมาณว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวเหรอกำลังพูดอะไรอยู่เนี่ย อือหือ อืม but that could be anywhere เหรอ คือเรากำลังตามหาจุดอ่อนของกิ้งกือตัวนี้อยู่ นั่นก็คือ reverse scale ใช่ไหม เกล็ดมังกรสวนกลับน่ะเออ เกล็ดมังกรย้อนสอนเออเรียกอย่างนี้หรือเปล่านะ ยังไงก็เถอะกลับมาตรงนี้ดีกว่า อิจิโกะก็บอกว่าเออ มันจะอยู่ตรงไหนก็ได้อะเออ อืม อือหือก็คือที่เราคุยกันไว้ เมื่อนานมาแล้วใช่ไหม <laughs> มันนานมากเลยนะครั้งสุดท้ายที่เราคุยกันเรื่องนี้เนี่ยที่ของผมอะนะอืมก็คือมันเป็นจุดที่โดนโจมตีใช่ไหมล่ะเออ อือหือ Top half of his body top half แสดงว่าไม่ได้อยู่ที่คอด้วยนะน่าอยู่แถวๆอกครับ อือหือ ครับยังต้องอีกไกลเลยนะ อืม อือฮึ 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 Just not sleep for a couple of days that's all ครับผม ตอนแรกเรานึกว่าโดน พลังความมืดกัดก่อนแต่ที่ไหนได้ไอ้บ้านี่ไม่ได้นอนมา2-3 วันแล้ว บ้าจริงทำได้ไงวะนะ ยังคือไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะแต่คือมันมาตีกับมังกรอย่างเงี้ย ตัวใหญ่อย่างเงี้ยนี่มัน big boss ขนาดเนี้ย แล้วมันไม่นอนเนี่ยนะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ไร้หัวคิดมากอ่ะ ผมเลยบอกทำได้ไงวะเนี่ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เอออะไรอ่ะ แผ่นดินไหวอ่ะแผ่นดินไหวอ่ะ สวยแล้วสวยแล้ว7.7 ลิตรแน่นอนเลยอย่างเงี้ยโอ้หนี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  เคยเจอแล้วผมเออ อืม ก็นะ เรียบร้อยเลยลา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 ยกิ้งกือที่พื้นดินที่เรายืนอยู่เนี่ยนะมันเป็นตัวของกิ้งกือเนาะก็ต้องเข้าใจได้ครับอือฮึ อือฮึ เนี่ยมันขายของอะไรวะเนี่ย อืม อืม ก็ถ้าเกิดเจอแผ่นดินไหวอย่างนี้ใช่ไหม ไปไหนไม่ได้ไกลหรอกเนี้ยอืม หยุดแล้วครับ ยังไงเอลโดนายคิดเลยออกเหรอ อือหือ อืม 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 อือหืออืม ไอ้ไม้จิ้มฟันเนี่ยทำไมอ่ะ อือหือ อืม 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 สรุปแล้วจะเอามาทำอะไรวะเนี่ย ก็คือกิ้งไม่ใช่เอลโดบอกว่าไอเนี่ย ไอหอกที่เราเอามาทำเป็นไม้จิ้มฟันเนี่ย มันมีพลังสวรรค์อยู่ ถึงแม้มันจะเอาไปฆ่าไอ้กิ้งกือตัวนี้ไม่ได้ หรือไปทำ หรือเอาไม่รู้เอาไปทำอะไรได้นะ แต่ว่ามันน่าจะมีประโยชน์มั่งแหละ ทำนองนั้นอ่ะ อือหือ อืม อือหือ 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 อืม ก็กิ้งกือน้อยเองก็ไม่รู้จะใช้จะควบคุมไอ้ไม้จิ้มฟันนี้ยังไงนะ แต่น้องบอกน้องจะลองดูนะ แต่อย่าคาดหวังมากนัก อือหือ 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 คือ จะเอาไม้จิ้มฟันสี่อันนี้ไปโจมตีมันเหรอ ไม่ใช่ว่าจะทำให้มันสั่นมากกว่าเดิมเหรอ อะไรละนั่น อ๋อ ก็คือเมื่อกี้ที่เราคุยกันมาอยู่เนี่ย แผ่นดินไหวตลอดเลยเหรอ ตอนนี้แผ่นดินไหวหยุดแล้วนะ ก็คือมันเพิ่งเปลี่ยนจุดนอน มันเพิ่งขยับตัวเองครับ แล้วเดี๋ยวก่อน เอาไอ้ไม้จิ้มฟันนั้นมาทำอะไรวะเนี่ย นั่งเหรอ มาเป็นที่นั่งให้ อะไรวะ ก็ไม่รู้ว่าไม้จิ้มฟันนี่ไปทำอะไรครับ เนี่ยเหมือนว่ามาโจมตีเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นผมอ่ะ ผมมาโดนโจมตีใช่ไหม ผมคงไม่อยู่นิ่งๆอ่ะ อย่างน้อยๆก็น่าจะมีปัดๆกันบ้างอ่ะ มันต้องเขย่ามากกว่าเดิมเว้ย ไม่เข้าใจจริงๆครับ ก็นั่นแหละนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็เจอกันนะครับผม